ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ผ่านไปสามชั่วยามหลายคนที่มองสังเกตไปยังเซียวผิงก็ไม่อาจเข้าใจอะไรได้เนื่องจากเตาปรุงยาของเขาสงบนิ่งอีกทั้งยังไม่เผยแผ่ความร้อนใดๆให้สัมผัสได้ส่วนเฉินเซี่ยงกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเตาปรุงยาของเขานั้นยังคงเผยแผ่ความร้อนสูงหากจะมีเปลวไฟลุกพรึบพรับขึ้นมาบ้างคงจะไม่มีใครแปลกใจ ไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังทำสิ่งใดอยู่กระทั่งเซียงหงเต้าก็เข้าขั้นอยากรู้เห็นเป็นที่สุดเพราะสิ่งที่เฉินเซี่ยงกำลังทำอยู่มีแต่จะเพิ่มความสงสัยให้เขามากขึ้นเรื่อยๆเฉินเซี่ยงตั้งใจจะสกัดกลั่นหยดของเหลวเพื่อเปลี่ยนแปลงคุณลักษณะให้กลายเป็นคุณลักษณะธาตุพลังอัคคีโดยจะต้องสกัดกลั่นทีละหยดอย่างไรก็ตามเฉินเซี่ยงก็รู้สึกว่ามันยุ่งยากเกินไป ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจใช้เปลวเพลิงรังสวรรค์เผารวมหยดของเหลวทั้งหมดพร้อมกันเพื่อสกัดกลั่น เขาได้สกัดกลั่นมานานนับสองชั่วยามเมื่อมองด้วยเนตรแก่นวิถีก็พบว่ามันเริ่มมีสีสันใกล้เคียงกัน จึงสกัดกลั่นต่อไปอีกครึ่งชั่วยามจนหยดของเหลวทั้งหมดมีสีเดียวกันก็เริ่มตรวจหาหยดของเหลวที่อาจยังมีสีสันที่แตกต่างจากนั้นก็แยกมาสกัดกลั่นให้สมบูรณ์ กว่าที่ทุกสิ่งอย่างจะกลับมาเข้าร่องเข้ารอยมันก็เหลือเวลาเพียงครึ่งชั่วยามเท่านั้น ยามนี้เซียวผิงเสร็จสิ้นการปรุงยาของเขาเป็นที่เรียบร้อยก็เงยหน้าอันประปรายด้วยเหงื่อซึมดูเหมือนการปรุงยาของเขาจะราบรื่นดีมาก เมื่อเขามองเห็นว่าเฉินเซี่ยงกำลังหน้านิ้วคิ้วขมวดอยู่ก็ใส่ยะยิ้มเล็กน้อยก่อนจะเปิดเตายาของตนเผยให้เห็นเม็ดยาเจ็ดเม็ดสีแดงประกายทองเรืองรองด้วยแสงจ้าสว่าง มันเป็นเม็ดยาอัคคีสวรรค์สมีแสมงหลายคนที่ดูชมล้วนอุทานอย่างตกตะลึงเอ็ดอึงไปทั่วลานการแข่งขัน การปรุงให้เม็ดยาอัคคีสวรรค์คุณภาพทั่วไป สองถึงสาม เม็ดก็นับว่ามีฝีมือที่ดีแล้วแต่เซียวผิงสามารถปรุงได้ถึงเจ็ดเม็ดยาทั้งยังปรากฏรัศมีแสงที่สำคัญเขาใช้เวลาเพียงสี่ชั่วยามเศษ นี่คือชายผู้เป็นศิษย์เอกของเทวปรมาจารย์ศักดิ์สิทธิ์แม้ว่าเซียวผิงจะไม่ได้เป็นตัวแทนจากขุมกำลังฝ่ายใดแต่เขาจะได้รับพิจารณาเป็นผู้สืบทอดเทวปรมาจารย์ศักดิ์สิทธิ์โดยไร้ซึ่งข้อครหาเพราะเม็ดยาอัคคีสวรรค์มีแสงทั้งเจ็ดเม็ดเป็นสิ่งที่สามารถพิสูจน์ชัดถึงความแข็งแกร่งของเขา หลังจากเซียวไปฟงมองเห็นเม็ดยาของเซียวผิงฉับพลันนางก็ขมวดคิ้วงามขึ้น นางรู้ดีว่าก่อนหน้าเฉินเซี่ยงปรุงเม็ดยาอัคคีสวรรค์รัศมีแสดงได้หกเม็ดถึงอย่างนั้นแล้วเม็ดยาของเซียวผิงก็เป็นรูปแบบดั้งเดิมที่ไม่มีการกลายพันธุ์ของสมุนไพรต่างไปจากการปรุงของเฉินเซี่ยง เจ้าอันธพาลน้อยจะพ่ายแพ้ องค์ชายผิงแข็งแกร่งจนน่าพรั่นพรึงเหมาะสมแล้วที่เป็นถึงศิษย์เอกแห่งเทวปรมาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ องค์สนมเหลียนไม่คาดหวังให้เฉินเซี่ยงพ่ายแพ้แต่นางเห็นความสามารถของเซียวผิงประกอบกับได้ยินเสียงพูดคุยของผู้เข้าชมอยู่ตลอดเวลามันก็ทำให้นางมีความคิดที่คล้อยตามไป ทางด้านผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆก็ไม่น้อยหน้าหลายคนปรุงเสร็จภายในเวลาห้าชั่วยามที่กำหนดบางคนได้รับเม็ดยาถึงห้าเม็ดทว่าไม่มีใครสามารถปรุงให้ปรากฏรัศมีแสง มันก็ทำให้หลายคนคาดเดาว่าจะมีแค่เซียวผิงเท่านั้นที่ผ่านไปสู่รอบต่อไป การปรุงยาของเฉินเซี่ยงคงจะช้าที่สุดแล้วก้อนกลุ่มสมุนไพรภายในเตายามีสภาพคล้ายกองทรายทับถมเขาเพิ่งจะเสร็จสิ้นการขัดเกลาสารละลายสมุนไพรในรูปแบบหยดของเหลวยามนี้มันมีคุณลักษณะที่เหมือนกันทั้งหมดมันจึงรวมกันเป็นก้อนกลุ่มด้วยตัวมันเอง ท้ายที่สุดเฉินเซี่ยงก็ควบคุมสายพันธุ์วิญญาณก็ผสานเข้ารวมกันเป็นหนึ่งเดียวได้แล้ว หลังจากการผสานสารละลายเข้าด้วยกันจนเป็นก้อนกลุ่มเตาปรุงยาของเฉินเซี่ยงก็วาบแสงสีม่วงแดงสอดแทรกด้วยประกายแสงสีทอง แม้ว่ามันจะเป็นของเหลวแต่มันก็หนาแน่นจนเกือบจะแข็งตัวกะเกณฑ์คร่าวๆก็สามารถแบ่งส่วนได้ถึงสิบดังนั้นจะได้เป็นเม็ดยาสิบเม็ดที่สำคัญการควบแน่นเป็นไปอย่างราบรื่นแล้ว เฉินเซี่ยงมองไปยังก้อนกลุ่มสารละลายที่ได้แก้ปัญหาหากเป็นเมื่อก่อนมันจะมีลักษณะคล้ายกับน้ำแต่ยามนี้มันมีลักษณะคล้ายก้อนกลุ่มโคลนเมื่อควบแน่นจะได้เม็ดยาที่มีคุณภาพสูงกว่าเดิมอย่างแน่นอน เฉิน เฉินเซี่ยงยังมีความคิดว่าหากเขายังดำเนินขั้นตอนให้สารละลายเข้าปะทะเพื่อรับแรงเสียดทานต่อไปอีก มันก็จะมีมวลที่หนาแน่นขึ้นจนอาจตกผลึกเป็นของแข็งเช่นนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าคุณภาพของเม็ดยาที่จะได้มาคืออะไร เพียงแค่คิดมันก็สร้างความตื่นเต้นให้กับเขาไม่น้อยน่าเสียดายที่ครั้งนี้ไม่มีเวลามากพอมิฉะนั้นเขาจะทดลองอย่างแน่นอน เฉินเซี่ยงกำลังจักแบ่งตัวก้อนกลุ่มสารละลาย เท่าที่คำนวณมันจะสามารถแบ่งได้เป็นสิบเม็ดยาทว่าเขากลับตัดสินใจแบ่งมันออกเป็นห้าก้อนกลุ่มย่อยเขาคิดจะควบแน่นเพียงแค่ห้าเม็ดยา ด้วยก้อนกลุ่มสารละลายที่ยกระดับคุณภาพให้มากขึ้นหากว่าแบ่งมันเป็นห้าก้อนกลุ่มย่อยแล้วมันก็จะมีปริมาณสรรพคุณที่หนาแน่นมากซึ่งเขาคิดว่ามันสมควรเข้าใกล้ระดับของการตกผลึกมากกว่าการแบ่งเป็นสิบก้อนกลุ่มย่อยอย่างแน่นอนปัจจัยสำคัญคือการแข่งขันครั้งนี้วัดกันที่ค่าคุณภาพโดยรวมของเม็ดยาหาได้วัดกันที่จำนวนเม็ดยาแต่อย่างใด ยามนี้ดูเหมือนว่าเฉินเซี่ยงจะดำดิ่งสู่ห้วงมิติอันลึกลับเขาไม่รับรู้ว่ามีผู้คนมากมายกำลังรอการปรุงยาของเขาอยู่ทางด้านเซียวผิงที่ปรุงเม็ดยาเสร็จสิ้นกระบวนการก็สามารถตรวจวัดค่าคุณภาพได้ทันทีทว่าเขาจะรอตรวจวัดค่าไปพร้อมกับเฉินเซี่ยงให้เป็นที่ประจักษ์ต่อกัน ทางด้านคนอื่นๆได้ตรวจวัดค่าคุณภาพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้ที่มีค่าคุณภาพสูงสุดยังอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ หน่วยนับว่ายังห่างจากเกณฑ์ที่กำหนดค่าไว้ หกร้อย หน่วยอยู่มากสำหรับผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆการปรุงยาให้ได้ค่าคุณภาพมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ หน่วยก็นับว่าดีถมไปแต่แท้จริงแล้วก็ไม่อาจกล่าวได้ว่าพวกเขาไร้ความสามารถอันเนื่องมาจากพวกเขาไม่ได้มีอาจารย์ผู้เก่งกาจหรือทรัพยากรที่ล้นเหลือเหมือนกับเซียวผิง การควบแน่นเม็ดยาที่ผ่านมาของเฉินเซี่ยงปกติแล้วจะเป็นการแบ่งก้อนกลุ่มพลังในรูปแบบปราณวิญญาณสมุนไพรหากเป็นสมุนไพรเทพระดับสูงก้อนกลุ่มพลังจะอยู่ในรูปแบบของเหลวหรือที่เรียกกันว่าสารละลายสมุนไพรแต่ในปัจจุบันก้อนกลุ่มพลังอยู่ในรูปแบบของสารละลายสมุนไพรอันหนาแน่นจนเกือบจะแข็งตัวสิ่งที่เขามองเห็นในตอนนี้มีลักษณะเป็นก้อนกลุ่มสารละลายเข้มข้นคล้ายโคลนสีม่วงแดงประกายทองเมื่อแบ่งตัวออกเป็นห้าก้อนกลุ่มแล้วจึงเริ่มการ ควบแน่น การควบแน่นเป็นเม็ดยาครั้งนี้เป็นไปด้วยความยากลำบากเขาจำเป็นต้องใช้พลังระดับสูงสุดเพื่อควบแน่นมิฉะนั้นอาจไม่ทันกำหนดเวลา เมื่อควบแน่นเม็ดยาด้วยพลังระดับสูงสุดเตายาของเขาก็สั่นสะเทือนรุนแรงตลอดเวลาด้านในเกิดเสียงโคลงเคลงดังลั่นเฉินเซี่ยงประหลาดใจไม่น้อยเพราะไม่คิดว่ามันจะปรากฏเสียงดังในลักษณะนี้อีกทั้งเขาไม่รู้จะควบคุมพลังอย่างไรเพื่อห้ามไม่ให้เกิดการกระทบกันจากด้านในเตาปรุงยา สิ่งที่ให้เขายังเบาใจได้บ้างก็คือผลกระทบเหล่านั้นไม่ได้ทำให้สูญเสียก้อนกลุ่มพลังสมุนไพรไป ดังนั้นเม็ดยาที่ได้จะทรงอำนาจอย่างยิ่ง ระหว่างนั้นเขานึกยกย่องตนเองที่สามารถปรุงเม็ดยาเทพได้ในระดับนี้มันชัดเจนว่าก้อนกลุ่มสารละลายกำลังกลายสภาพเป็นของแข็ง ทำไมข้ารู้สึกคล้ายกับว่ามีมุกมากมายกระทบกันอยู่ในเตาปรุงยาของเขา ใครบางคนอุทานในเตาปรุงยาของเขาคงไม่ได้มีมุกจริงๆอยู่ใช่ไหม เสียงจากเตายาของเฉินเซี่ยงฟังดูคล้ายกับการนำไข่มุกจำนวนหนึ่งไปใส่ไว้ในกล่องจากนั้นก็เขย่ามันอย่างรุนแรง เซียวผิงมองไปยังเตาปรุงยาของเฉินเซี่ยงด้วยสีหน้าประหลาดใจเขาไม่อาจรู้ได้ว่าเฉินเซี่ยงทำอะไรจนเกิดเสียงที่ดังแบบนี้ กำหนดเวลากระชั้นชิดเส้นตายไปทุกขณะเตายาของเฉินเซี่ยงก็เริ่มสงบลงจนหยุดนิ่งในที่สุดเฉินเซี่ยงที่เหงื่ออาบทั่วใบหน้าก็เปิดตาขึ้นเสร็จสิ้น เจ้าทำสิ่งใดกันแน่ ข้านึกว่าเจ้าใช้เตายาโม่หินเสียอีกเซียวผิงกล่าวพลางหัวเราะอย่างไรก็ตามเจ้าปรุงยาสำเร็จได้ทันเวลาเช่นนั้นก็แสดงเม็ดยาที่เจ้าปรุงขึ้นมาให้ข้าดู เฉินเซี่ยงยิ้มแห้งๆมีบางอย่างเกิดขึ้นจนข้าไม่รู้ว่ามันประสบความสำเร็จหรือไม่ ขาดคำของเฉินเซี่ยงหลายคนที่ได้ยินก็เริ่มสับสนจนอุทานระงมอย่างไรกันที่เสร็จสิ้นการปรุงยาโดยไม่อาจรู้ผลว่าสำเร็จหรือไม่ เฉินเซี่ยงเปิดเตายาทว่ามันไร้ซึ่งการประตูแสงจ้าจากรัศมีแสง แตกต่างไปจากครั้งการเปิดเตายาของเซียวผิงที่มีแสงจ้าพวยพุ่งพุ่ง เมื่อเม็ดยาไม่ลอยตัวขึ้นมาเฉินเซี่ยงก็ยกเตาขึ้นแล้วจึงเทลง เมื่อเม็ดยาร่วงลงมาจากเตายาก็ทำให้หลายคนถึงกับตกตะลึงมันเป็นก้อนกรวดห้าก้อนขนาดหัวแม่มือซึ่งรูปทรงของมันก็ ก็ค่อนข้างประหลาดเนื่องจากมันไม่ได้เป็นทรงกลม ก้อนกรวดที่มองเห็นมีลักษณะพิเศษคือพื้นผิวของมันเรียบเนียนราวกับเป็นชิ้นส่วนผลึกที่แตกตัวออกมันส่งประกายแสงระยับระยับแวววาวด้วยแสงสีม่วงแดงประกายทอง เซียวผิงขมวดคิ้วพร้อมหยิบขึ้นมาตรวจดูมันคือเม็ดยาอัคคีสวรรค์ หรือสิ่งใดกันแน่ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วพลางพยักหน้าไม่ผิดเพี้ยนแม้จะไม่ใช่เม็ดกลมแต่มันก็เกิดจากสมุนไพรส่วนผสมเดียวกันจึงกินได้แน่นอน หลายคนเห็นด้วยในคำกล่าวที่ว่าและหลายคนก็มีประทับใจในตัวเฉินเซี่ยงไม่น้อยที่สามารถกลั่นเม็ดยากลายเป็นก้อนผลึกเช่นนี้มันเป็นความสามารถที่ไม่เคยพบเห็นแต่พวกเขาก็ไม่คิดว่ามันคือเม็ดยาเทพเพียงแค่มองโดยไม่ต้องกินก็คิดว่าคุณภาพมันจะไม่สูง เพราะคิดว่ามันเกิดขึ้นจากความผิดพลาดจนไม่ได้มีรูปทรงเป็นเม็ดกลม เริ่มทดสอบค่าคุณภาพเริ่มที่ค่าก่อน เซียวผิงคิดว่ามันแปลกประหลาดเพราะเขาไม่รู้สึกสัมผัสสรรพคุณหรือกลิ่นจากก้อนผลึกกระทั่งมองดูก็ยังไม่คล้ายเม็ดยาเทพเลยด้วยซ้ำเซียวผิงปรุงเม็ดยาอัคคีสวรรค์สมาสีแสงได้ถึงเจ็ดเม็ดหากเป็นเม็ดยาอัคคีสวรรค์คุณภาพยอดเยี่ยมจะมีค่าคุณภาพได้อยู่ที่เก้าสิบหน่วยแต่ถ้าเป็นเม็ดยารัศมีแสงก็ย่อมมีค่าคุณภาพที่สูงยิ่งกว่าสิ่งนี้บ่งบอกได้ทันทีว่าเซียวผิงสามารถผ่านมาตรฐานที่เซียงหงเต้ากำหนดไว้ เพราะเจ็ดเม็ดยาอัคคีสวรรค์รัศมีแสงย่อมมีค่าคุณภาพโดยรวมเกินว่าหกร้อยหน่วยเช่นนั้นสมควรผ่านได้อย่างง่ายดายไม่จำเป็นต้องลุ้นให้เหนื่อยแต่สิ่งทำให้เซียวผิงยังคงจดจ่ออยู่ก็คือการเปรียบเทียบกับเฉินเซี่ยง เม็ดยาอัคคีสวรรค์ที่เฉินเซี่ยงกลั่นออกมามีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงทั้งสีสันและรูปทรง มันสำคัญตรงถ้าไม่ได้เห็นกับตาว่ามันเทศออกมาจากเตาปรุงยาก็ไม่มีใครเชื่อว่ามันกลั่นมาจากสมุนไพรส่วนผสม เซียวผิงวางเม็ดยาลงในหลุมของแผ่นจานอันเป็นอุปกรณ์เทพสำหรับวัดค่าคุณภาพทันทีนั้นก็แสดงค่าหนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย เซียงหงเต้าเห็นผลก็แสดงสีหน้าประหลาดใจดูเหมือนเขาจะนึกไม่ถึงว่าลูกศิษย์ของตนจะมีความก้าวหน้าจนแข็งแกร่งเช่นนี้ได้จากอนนั้นเขาก็เริ่มกล่าวอธิบายว่าเม็ดยาเทพักอักสวรรค์คุณภาพยอดเยี่ยมที่วางขายในท้องตลาดมีค่าคุณภาพอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ หน่วยเม็ดยาของเจ้านับว่ามีค่าเทียบได้กับเม็ดยาในตลอดถึงสองเม็ดแต่มันก็ยังไม่ได้เป็นคุณภาพคุณภาพสูงสุดพูดง่ายๆเม็ดยาเทพระดับสูงคุณภาพสูงสุดจะมีค่าคุณภาพห้าร้อยหน่วย เพียงแต่ข้ายังไม่เคยพบเจอใครปรุงมันได้ นับว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ใครหลายคนล้วนตกตะลึงสำหรับเทพเม็ดยาที่สามารถปรุงเม็ดยาที่มีค่าคุณภาพ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจแล้วทว่ายังมีผู้ที่สามารถปรุงเม็ดยาในจุดสูงสุดซึ่งมีค่าคุณภาพห้าร้อยหน่วยย่อมบ่งบอกถึงความต่างชั้นของเทพเม็ดยา เซียวผิงอุทานอย่างประหลาดใจห้าร้อยหน่วย ท่านอาจารย์สามารถบรรลุได้ ต้องทราบด้วยว่าครั้งนี้เขาใช้ความสามารถทั้งหมดแล้วแต่ยังได้หนึ่งร้อยห้าสิบหน่วย เซียงหงเต้าพยักหน้าพร้อมยิ้มข้าทำได้มันจะต้องควบแน่นพลังสมุนไพรในปริมาณสูงสำหรับเจ้าสมควรหาโอกาสเพื่อฝึกฝนปรุงยาในคุณภาพสูงสุด เซียวผิงตรวจวัดค่าคุณภาพของเม็ดยาอัคคีสวรรค์ต่อไปทางด้านเฉินเซี่ยงนึกชื่นชมในความสามารถการควบคุมพลังงานของเซียวผิงที่มีความเสถียรเพราะแต่ละเม็ดยามีค่าคุณภาพเท่ากันทั้งหมดที่หนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยเมื่อรวมค่าคุณภาพทั้งหมดแล้วจึงได้มากกว่า หนึ่งพัน หน่วยแน่นอนว่ามันเกินกว่าเกณฑ์ที่เซียงหงเต้ากำหนด เทพเม็ดยาหลายคนที่พ่ายแพ้ล้วนนึกอิจฉาในความสามารถของเซียวผิงทว่าพวกเขาก็ยังนับถือในด้านความสามารถของเซียวผิงเช่นกันเพราะค่าคุณภาพที่ได้มาสูงกว่าเม็ดยาที่พวกเขาปรุงขึ้นมาอย่างยิ่ง ถึงที่ของข้างบ้าง เฉินเซี่ยงหัวเราะขึ้นถึงแม้มันจะไม่ได้มีรูปทรงเป็นเม็ดกลมแต่ข้าก็มั่นใจว่ามันให้สรรพคุณและเป็นเม็ดยาอัคคีสวรรค์ ข้าไม่ต้องการพ่ายแพ้เพราะข้าเดิมพันด้วยแก่นเทพ เซียวผิงหัวเราะหากเจ้าไม่พูดข้าคงลืมไปแล้วว่าเราสองคนได้เดิมพันด้วยสิ่งที่อยู่ในร่างกาย การหลงลืมว่าใช้แก่นเทพเดิมพันหลายคนที่ได้ยินเข้าก็รู้สึกอักอ่วนใจจนพูดไม่ถูกดูเหมือนว่าเซียวผิงจะไม่ได้เป็นกังวลในเรื่องการสละแก่นเทพของตนเองเสียด้วยซ้ำเฉินเซี่ยงนำเม็ดยาลักษณะก้อนกรวดใส่ลงในหลุมของแผ่นจานวัดค่าคุณภาพฉับพลันผลึกใสตรงการแผ่นจานก็เริ่มการแสดงค่าคุณภาพที่วัดได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเซียงหงเต้าอุทานด้วยน้ำเสียงตะลึง ร้ายกาจนัก ไม่นึกเลยว่ามันจะมีค่าสูงกว่าเม็ดยาของข้าถึงสี่สิบหน่วย เซียวผิงอุทานขึ้นอย่างฉับพลันเห็นได้ชัดว่าการควบคุมของเจ้าไม่ดีพอจนมีรูปทรงที่เปลี่ยนแปลงไปทว่ามันกลับมีค่าคุณภาพที่สูงมาก เจ้าทำมันได้อย่างไรกัน เทพเม็ดยาคนอื่นๆที่ดูชมก็เกิดความสงสัยไม่ต่างกันในระหว่างการควบคุมสารละลายสมุนไพรปริมาณมากให้โคจรหมุนวนเพื่อควบแน่นเป็นเม็ดยาจะได้มาด้วยรูปทรงกลมและเป็นเม็ดยาที่คุณภาพสูงทว่าเฉินเซี่ยงกลับไม่เป็นอย่างที่กล่าวมาข้างต้น เซียงหงเต้าหยิบเม็ดยาของเฉินเซี่ยงขึ้นมาพร้อมออกแรงบีบด้วยนิ้วพลางขมวดคิ้วขึ้นกล่าวว่าน่าจะเป็นปัญหาจากกระบวนการควบแน่นเป็นเม็ดยามันจึงลงเอยเป็นแบบนี้ กล่าวคือระหว่างการควบแน่นผ่านไปได้ครึ่งทางกลับเกิดการแข็งตัวของเม็ดยาอัคคีสวรรค์การควบแน่นครั้งนี้มันเข้าใกล้ขอบเขตขั้นผลึก ถ้าสำเร็จมันจะเป็นรูปทรงกลมซึ่งคุณภาพก็จะทบทวีขึ้นเป็นเท่าตัว คุณภาพทบทวีขึ้นเท่าตัวหมายความว่ามันจะมีค่าคุณภาพใกล้เคียงกับสี่ร้อยหน่วย ยามนี้สีหน้าของเซียวผิงเคร่งขรึมจริงจังเขาไม่นึกเลยว่าเม็ดยาของเฉินเซียงจะมีค่าคุณภาพที่สูงมาก และขณะนี้ยังได้กระชั้นเข้ามาใกล้กับค่าคุณภาพโดยรวมของเขา แม้ว่าเฉินเซี่ยงปรุงเม็ดยาได้ห้าเม็ดเท่านั้นแต่เขาก็มีความมั่นใจว่าเม็ดยาทั้งหมดจะมีค่าคุณภาพมากกว่าเซียวผิง ดังนั้นเขาจะเริ่มการตรวจค่าคุณภาพของเม็ดยาที่สองต่อทันที เม็ดยาที่สองมีคุณภาพอยู่ที่สองร้อยหกสิบหน่วย เทียบกับเม็ดยาก่อนหน้าก็มีค่าสูงกว่าถึงเจ็ดสิบหน่วย เซียวผิงเริ่มมีสีหน้าเปลี่ยนแปลงไปหากว่าเฉินเซี่ยงประสบความสำเร็จได้อย่างที่เซียงหงเต้ากล่าวไว้เม็ดยานี้คงจะมีค่าคุณภาพทบทวีขึ้นอีกเท่าตัวไปแล้วซึ่งหมายความว่ามันจะมีค่าคุณภาพอยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบหน่วยจนเหนือกว่าเม็ดยาคุณภาพสู่ดงสุดของเซียงหงเต้า ทางด้านเซียงหงเต้าก็ครุ่นคิดถึงประเด็นนี้เช่นกันเขาสามารถปรุงเม็ดยาที่มีค่าคุณภาพห้าร้อยหน่วยได้ก็ย่อมรับรู้ในความยากและข้อจำกัดต่างๆแต่เฉินเซี่ยงที่กลั่นเม็ดยาห้าเม็ดโดยใช้เวลาห้าชั่วยามหากว่าทำได้ดีกว่านี้อีกสักเล็กน้อยเฉินเซี่ยงก็จะปรุงเม็ดยาอัคคีสวรรค์ได้เหนือกว่าเซียงหงเต้าอย่างชัดเจน การปรุงยาของเฉินเซี่ยงครั้งนี้มีความยากลำบากอย่างแท้จริงเขาเกือบจะล้มเหลวไปแล้วด้วยซ้ำที่สำคัญเฉินเซี่ยงไม่คิดว่าการปรุงยาครั้งนี้ประสบความสำเร็จเพราะการควบแน่นได้ครึ่งทางสารละลายกลับแข็งตัวทำให้ไม่มีการกระจายตัวจนส่งผลให้มีรูปร่างผิดเพี้ยนอย่างที่เห็น เม็ดที่สามมีค่าคุณภาพสองร้อยสี่สิบเม็ดที่สี่มีค่าคุณภาพสองร้อยและเม็ดที่ห้ามีค่าคุณภาพหนึ่งร้อยห้าสิบรวมทั้งหมดมีค่าคุณภาพคือ หนึ่งพันเจ็ดสิบ หน่วย เม็ดยาทั้งเจ็ดเม็ดของเซียวผิงมีค่าคุณภาพรวมที่ หนึ่งพันห้าสิบ หน่วย เทียบกับของเฉินเซี่ยงต่ำกว่ายี่สิบหน่วย ดังนั้นความแตกต่างของทั้งสองจึงถือว่าน้อยมาก นับว่าเป็นชัยชนะที่เชือดเฉือนกันเพียงเล็กน้อยอีกครั้ง ข้าพ่ายแพ้แล้ว ดังนั้นขอข้าลองกินมันได้หรือไม่ เซียวผิงยินดีที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ยามนี้เขาชี้มือไปยังก้อนกรวดเม็ดยาอัคคีสวรรค์ในมือของเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มแน่นอนว่าท่านสามารถกินได้ นอกจากนี้ข้าจะมอบมันให้ท่านเทวะปรมาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ทดลองเช่นกัน ฉับพลันเซียงหงเต้ากินมันลงไปทันทีแม้ว่ามันจะกลืนลงได้ค่อนข้างยากจากรูปทรงอันผิดเพี้ยนแต่หลังจากที่กลืนลงไปมันออกฤทธิ์ทันทีภายในร่างกายของเขานั้นปะทุพลังจากสรรพคุณที่รุนแรง หลังจากเซียวผิงกลืนมันลงไปก็มีความรู้สึกไม่ต่างกันคู่ศิษย์อาจารย์ค่อนข้างตกตะลึงเพราะพวกเขารับรู้ถึงระดับความรุนแรงของสรรพคุณมันแตกต่างไปจากค่าคุณภาพที่ทดสอบได้อย่างชัดเจนเนื่องจากบ่งบอกถึงคุณภาพที่สูงเกินกว่าค่าคุณภาพที่ตรวจวัดได้ เม็ดยาที่เซียวผิงกินไปนั้นมีค่าคุณภาพที่วัดได้คือหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยแต่เขารับรู้ได้ถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนเมื่อเขากลั่นย่อยสรรพคุณก็ค้นพบว่าพลังสรรพคุณนั้นแข็งแกร่งกว่ามาก ทางด้านเซียงหงเต้ากินเม็ดยาที่วัดค่าได้สองร้อยเจ็ดสิบหน่วยเมื่อเขากลั่นย่อยเสร็จสิ้นก็ตระหนักได้ทันทีว่าเม็ดยาอัคคีสวรรค์ที่เขาเคยปรุงก่อนหน้านี้มีระดับใกล้เคียงกับเม็ดยานี้ของเฉินเซี่ยงกระทั่งคิดว่าเม็ดยาของเขาด้วยคุณภาพกว่าเสียด้วยซ้ำดูเหมือนอุปกรณ์เทพชิ้นนี้ที่ใช้วัดค่าคุณภาพจะไม่สามารถวัดค่าคุณภาพเม็ดยาของเจ้าได้อย่างแม่นยำนักเซียงหงเต้ากล่าวพลางถอนหายใจหลังจากนี้ข้าจะต้องปรับแต่งมันใหม่เสียแล้ว เมื่อได้ยินถ้อยคำนั้นเซียวผิงก็ถึงกับใจหล่นวูบเพราะประโยคของเซียงหงเต้าชี้ให้เห็นชัดว่าเฉินเซี่ยงเก่งกาจกว่าเขามากนัก แต่เขารู้สึกยินดีและเป็นสุขใจเนื่องจากเป็นครั้งแรกที่เขาได้พบผู้เชี่ยวชาญอันมีรุ่นราวคราวเดียวกันแต่มีวิธีแห่งการปรุงยาที่เหนือกว่าสิ่งนี้จะช่วยเป็นแรงผลักดันให้เขามุ่งมั่นที่ทำลายขีดจำกัดของตนเองในอนาคตได้ เมื่อองค์สนมเหลียนสังเกตเห็นว่าหลายคนมีความประทับใจในตัวเฉินเซี่ยงนางก็กล่าวยิ้มยิ้มขึ้นว่าเจ้าอันธพาลน้อยไร้กาจยิ่งนักกระทั่งเทวะปรมาจารย์แดนศักดิ์สิทธิ์ยังยอมรับในฝีมือและให้ความสำคัญไม่น้อย เย่เอ๋อกล่าวเขาแข็งแกร่งมากแม้ปัจจุบันจะไม่ใช่ขั้นมหาเทพแต่วิธีแห่งการปรุงยาก็มาถึงทิศทางขอบเขตนี้แล้ว โดยเฉพาะเม็ดยาเทพประกายผลึกอันเป็นรูปลักษณ์ของเม็ดยาคุณภาพระดับสูงสุดแม้ยามนี้จะไม่สำเร็จแต่แน่นอนว่าเขาจะทำมันได้ในภายหลังเมื่อเขาได้สัมผัสกับขอบเขตขั้นนี้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องคาดเดาให้เสียเวลาเพราะเขาจะไล่ตามมันอย่างแน่นอน เม็ดยาเทพประกายผลึก องค์สนมเฟยอุทานขึ้นเม็ดยาประกายผลึกนี้ไม่ได้ปรากฏขึ้นเฉพาะระดับเม็ดยาราชันหรอกหรือ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ